สวัสดีค่ะ พี่พินพามาชม เอ่อ มะละกอมาเลยนะคะมะละกอมาเลยหรือว่า ลูกสะใภ้ก็ จะทำส้มตำ
ปลาร้า
ปลาร้านะคะ โอเคค่ะ แต่ตำที่มาเลเซียนะคะ <laughs> ไม่ใช่ตำที่เมืองไทยค่ะตำที่มาเลเซียค่ะ
อูมามิ
เอ่อ ใส่ใส่อะไรบ้างลูก
ชูรส
โอเค หรือว่าส้มตำแม่ยายก็ส้มตำไทยเนาะ ลูกสะใภ้ก็ตำให้เสร็จแล้วค่ะ
ปลาร้าขาดไม่ได้
ปลาร้าตราอะไรจ๊ะ
น้ำปลาร้าขาดไม่ได้พี่ไม้แซ่บนัว
เออ โอเค ไม่กินก็เลยไม่รู้เรื่องเนาะ ถึงแม้จะไม่กินก็สปอนเซอร์คนกินค่ะ
น้ำปลานิดนึง
<laughs> สนับสนุนนะคะอ่าน้ำปลาค่ะ
น้ำปลาสักหน่อยหนึ่ง แล้วก็มะนาวบีบเข้าไป
เลมอนนะคะ
เลมอนไม่ใช่มะนาวเลมอน
เลมอน
เลมอนตำแล้วจะหอมอร่อย โอ้ sorry ชิมก่อน คลุกก่อน
อันนี้มะม่วงหิมะหิมพานต์เนาะค่ะ
ใส่ตำไทยอร่อย
มะม่วงหิมพานต์ อืมน้ำข้น เปียบเปียบเลยค่ะ แต่น่าจะอร่อยนะคะแต่ว่าพี่พินไม่กินเนาะ ถือว่าไม่กินก็ไม่เป็นไรค่ะ
ก็ทั่วเลย ยาวสัก
ไม่กินก็ดูได้ทำได้ถ่ายได้ค่ะถ่ายวิดีโอได้ค่ะ ถั่วค่ะถั่วเมื่อเมื่อกี้ไปช้อปปิ้งซื้อถั่วกันเอามาแช่น้ำเกลือก่อนนะคะเพื่อนๆน้องๆคือว่าน้ำเกลือจะทำให้เอ่อค่านั้นเอ่อเชื้อเชื้อที่ว่า
ค่ะ
ติดมากับ
ยาสารเคมี
ยาสารเคมีมันจะออก ออกไปกับเกลือค่ะ ถ้ามีหนอนก็จะออกมาเลยค่ะ
เกี่ยว
อันนี้อะไรลูก
มะละ
อันนี้อะไรลูก
หมูยออันนี้จะตำตำถั่วต่างหากตำถั่วใส่หมูยอ
อ่าอันนี้ก็กุ้งนะคะ หมูยอเนาะที่ที่มาเลก็มีขายแล้วเดี๋ยวนี้ โอ้ยน่าจะอร่อยเนาะ
แซ่บ
อืมมุมนี้ อันนี้ข้าวเกรียบนะคะข้าวเกรียบ ส้มตำไทยตำที่มาเลเซียนะคะ โอเค เป็นไงบ้าง แซ่บไหม <laughs> แซ่บเขาว่าแซ่บกุ้งเอาไปลวกเลยค่ะ แต่น่าจะอร่อยเนาะแต่ว่าพี่ปิ้นไม่กินนะคะ พี่กินพี่กินกินตำไทยค่ะ แต่สีสัน น่าอร่อยค่ะ ข้นๆ